สวัสดีครับพบกับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นบ่าวเคนพา
สวัสดีจ้า
ออกนอกพื้นที่มาหาแม่ลัดดากับป๊าป๊ามาจากสวิตครับ มาเที่ยว จัดเมนูในโต๊ะเลยวันนี้
<laughs> โอเคเว้าดังๆเนี่ยเด้อจ้าเสียงรถ
เมนูสิงโตต้อนรับลูกชาย
มาอุดรเด้อจ้ามื้อนี้
มาอุดร
แหม มาหาแม่ลัดดา แล้วก็มาหาน้องเก๋ มาทางนี้มีแต่ผู้หล่อๆงามๆ
เอ้ย
<laughs> บ่าวเคนสติ๊กมาจากป่าจากดง
ป๊าป๊ากับมาม่าก็หล่อ
หล่อหล่อป้าก็หล่อ
พาป๊าป๊ากินเมนูสิงโตเลย
จ้ะ แม่กะ จ้า แม่ก็ต้อนรับด้วยการ พากันไปซื้อเนื้อมาซอยจุจ้ะมื้อนี้ ขออนุญาตพี่น้อง FC 1วันเด้อจ้า ขอมื้อนี้ซอยจุ
ขอโทษด้วยคนที่ไม่กินนะคะ
จ้าแม่บอกขออนุญาต กับพี่น้องที่บอกกินเด้อจ้า กับข้าวของเรา นั่งกินกัน คอหมูย่างซอยจุ
นะ
ป้าป้าชิมให้สักคำหน่อยดู
ป๊าป๊าจะเลี้ยงตัววุ้นเฟิร์สอะไร
<laughs> ป้าป้ากินเด้อจ้า จ้ากินซอยจุ
กินแต่ที่ไม่กินเยอะ
ครับ
นี่ นี่ ป๊าลาป๊าโต ก็
ไอ้ถ้วยหั่นหักขมเด้อจ้ะนี่
ตา ม
สุดยอด
สุดยอด
<laughs> แต่มันจะเผ็ดนิดนึงเนาะ
ครับ
ใช่
นี่จ้ะ มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะมื้อนี้ บอก
ที่มานั่งกินวันนี้ก็เป็นร้านของน้องเก๋เนาะ
ร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวย
สติ๊กเสียใจขนาดเลยจ้ะ
ร้านของน้องสาว
น้องสาว
ที่ไปตัดผมมาจากกระบี่ ทั้งๆที่มีน้องเป็นช่างเสริมสวย เราติ๊กตัดสินใจผิดเราติ๊กก็บอกเพื่อนว่าซอยนิดเดียวมาถึง
มาค่ะมาค่ะ
ให้น้องแนะนำเนี่ยว่าร้านอยู่ตรงไหนเนาะ
เผื่อพี่น้อง FC
เผื่อพี่น้องแถวนี้
ที่รับชมอยู่อยากมาทำสวยน้ำเนาะ
อยากมา
ซอยอยู่ซอยจินตคามหลังราชภัฏอุดรธานีจ้าชื่อร้านชื่อ
หลังราชภัฏ
Good Hair Style เชิญได้นะคะ
ชื่อร้านกูดแฮนสไตล์
โอ้ยตัดผมทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยเนาะ
ค่ะ
สวยช่างสวยเฮ้ช่างหล่อเบิ่งจากช่างเฮ้ <laughs> รับรองทรงผมที่ออกมาโอ้ยสาวติ๊กเสียใจขนาดเลย
ใจแน่นอน
เสียดายเสียดายผมเสียดาย อยากสวยมาก่อนเลยไม่ได้สวยซ้ำจ้ะ
เดี๋ยวพามาแก้ตัวใหม่
จ้าเอาบอกเกณฑ์กินให้พี่น้องเบิกจะคำดู
อืม
นานๆในรอบปี จะได้กินเมนูนี้จ้ะ
จะทำด้วยเลย อย่าทำเด้อ
<laughs> จะคำดู
เอามาชนกันลูกชาย แม่จะชนกับลูกชาย
<laughs>
แม่ลัดดาก็กินเป็นเด้อ
แม่
อันนี้ของพี่เค
ขอบคุณครับ
เอาโลดมือเนี่ยเอากองก้นเลยนะพี่น้องนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เราไป
สติ๊กกินน้ำส้ม
สายได้อยู่
ช่างอยู่ตรงนู้นแหละลูกเข้าไป
นี่ ตอนนี้ อยู่ในตัวจังหวัดอุดรเลยเด้อจ้ะ รถเยอะมาก ตัวจังหวัดเพิ่นสติ๊กมาเห็นโอ้
ที่ตัว
ใหญ่โตมากเลยจ้ะ
ป๊าป๊า
ร้านก็อยู่หลังราชภัฏอุดร
ป๊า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 
จ้ะ
แก้วนี่มันเป็น
<laughs>
แก้วนี่มันสาม
นี่จ้ะนั่งกินกันสำนี่แหละ ซื้อมาทำกินเองในบ้านจ้ะ 4, 5, 6 คน
ตัวนี้ผม
นี่นะ
เดียว
และอันเล็กๆที่ป๊าป๊าเอาขึ้นมาจาก
อร่อย เปรี้ยวอร่อย
ตัว
ฮะ
แต่ที่กินไปคำ
แก้วอันเล็กๆอ๋อใช้แก้วเล็กเหรอ
3-4 คำละ แซ่บ
แม็กซี่
ซื้อสตอมาฝากแม่นำ
รับ
คือสตอมาฝากนำ
มีสตอ
ทุเรียนพร้อม
สตอ
มาฝากด้วยว่าถูกใจจังเลย
สตอภาคใต้สตอทุเรียน
ลูกสาวกับลูกชายมาหาโอ้ยชื่นใจจังเลยได้กินเนสตอ
นี่ <laughs> สตอจะขายแถว
ว่าแต่ฉันจะโชว์ให้
ชุมพร
FC ลูกดูอีกได้ไหม
เออ
<laughs> เสียงรถจะฮั่นเนี่ยเน้องพี่น้องเนาะเสียง
มันอยู่ในเมือง
รถจะดังจักหน่อยมันอยู่ในเมืองจ้ะ แม่พาไปเลาะซื้อของมาทำกินเมื่อกี้นี่กะ
พระ ปลาจุตับแบบนี้นี่ปลาจุตับ
จูตับ
เออ
<laughs>
ไปกินหน้าอร่อย
เคี้ยวกรึบๆเลย
หน้าอร่อย
ไม่เคยกินนะอย่างนี้นะ
<laughs>
ครั้งแรกนะ
ต้องลอง
แต่อาพีโอเค
เ
เด็กตัวเป็นตัวตาเด็กตัวลูก
โอเคก็ได้แต่ยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวจะโทรบอกไอ้
ยิ้มแขวแห่งเลยมือนี้
สวิตเข้าไปดูเขาบอกว่า
เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขมากๆจ้ะ
เขาจะได้เห็นป๊าป๊าเขา
ในรอบหลายปีล่าสุดแม่มาหากันในก่อนที่จะเป็นโควิดเนาะ
3 ปี ได้3 ปี
โควิด จ้ะนั่นแหละถ้าพี่น้องหลายคน
ครั้งแรกโควิดครั้งแรกเลยที่แม่มา
จ้ะ ถ้าพี่น้องหลายคนได้รับชมคลิปนั้นแม่มาหากันหลายปีแล้วจ้ะแต่ก็ไม่ได้มาอีกเลยเพราะสถานการณ์โควิดนี่แหละจ้ะ
จ้า เอาอะไร
ปีนี้ได้มา
อาซาเตซาเตโกเตซาเต
ในรอบ3 ปี นี่
เอาไปใกล้ๆกัน ซาเต รักกันนะลูกนะ
คร
อ้า
เป็นัพี่เป็นน้อง
บ
ว
กัน
จ้าเป็นพี่น้องกันจ้า
กันค่ะ
นี่ เราที่กินน้ำบเป็นจ้ะ เราที่กินเป็นแต่น้ำศพ
คิดได้เงินอีก
<laughs> เข้ากันมากเลยครับเนี่ย เข้ากันมากเลยนะ
เนาะ
อ่ะเอาเลย
ร้อนวูบเลย
เหล้าขาวบ่ได้บอก
เอาผมเคี้ยวไม่เจ็บ
ห่อนทองมาป้าพี่เกียรติบอกห่อนทองมาป้า
เอาต้องมาวาบเลย
กินบอกเรา
<laughs> กินอันนี้
เอาลงว่า
ไอ้เป็กนี่แหละมากินหวานจ้วยๆเพิ่นว่า
ร้อนท้องมากว่า
จ้า
นะกิน
อ่ะจ้า อ่ะบ่าวเคนลาพี่น้องเลยเนาะ
ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
<laughs> สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปทางไหนเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่ลัดดาจะพาเที่ยวหรือพาไปทางไหนทริปนี้เธอเอิ้นว่าทริปอย่างนะไอเอิ้นว่าอย่างนะ แม่พาเลาะ
แม่พาเลาะ
กินแม่พาเลาะถูกใจแท้
<laughs> จ้า โอเคจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเรามาติดตามกันเนาะจ้าว่าเราจะไปเลาะทางไหนเนาะจ้า